Good evening กิจกรรมหลังเลิกเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ โอ้ บ้านนี้วิ่งกันให้ควักเลย สนุกไหมคะน้องอนาน อ้า อินล่ะครับ สนุกไหมครับ สนุกอ้า อย่ากัดแม่สิ นี่เป็นเครื่องเล่นในหมู่บ้านนะ นี่คือกิจกรรมยามเย็นของเด็กๆ ครับ เดี๋ยวแม่ให้เล่นอีกห้านาทีแล้วก็กลับบ้านนะครับ อู้อินเก่งมากเลย อันเก่งมากเลย เดี๋ยวปีนโชว์หน่อยสิ ดึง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  โอ้ ดีๆทีละขั้น เดี๋ยวตกโชว์เดี๋ยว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  เอาอันเอาอินเอาเออ อันให้น้องขึ้นก่อนอันให้น้องขึ้นก่อน โอ้โห โอ้โห ฉีกขาแล้วเฮ้ยโอ้โหทีละขั้นไม่พ่อมึงโอ้โห สุดยอดเลย ดูอันมั่งดูอันมั่งโอ้โห ขาแหกฉีกหมดแล้วไปลุกดีๆอุ้ย ไปขึ้นไป เย่ ปะ <laughs> อ้าเราน้องอินที่อุโมงค์มั่งอ่ะ ไว้ ช้างน้อย <laughs> ไหนพี่อันมั่งพี่อันมั่งพี่อันมั่ง ว้า เพื่อนเพื่อนเช็ดแม่ได้เช็ดแม่ได้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ยอันดีๆขึ้นดีๆเด้อลูก เออ พี่กริงเออพี่เขาปีนเก่งลูก <laughs> อะระวังหัวปุ๊ก เอออินอยู่ไหนอินอยู่ไหนครับ จ้า อ่ะถอยเข้าอีก